สวยน่าใช้นำเทรนประหยัดน้ำมันผมบอกเลยว่านาทีนี้ต้องยกให้ตัว Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium คันนี้เลยนะครับปี 20 นะครับรถ 3 ปี 8 เดือนเท่านั้นนะครับรถมือเดียวสภาพป้ายแดงนะครับเป็นรถที่ใช้นะครับน้ำมันกับแบตเตอรี่นะครับ2ระบบนะครับ2ระบบเลยนะครับขับไปชาร์จไปโคตรประหยัดน้ำมันนะครับนี่คือ Toyota Corolla Cross นะครับสีเทาดำด้วยนะครับครั้งก่อนมาปุ๊บไปปั๊บเลยบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับเป็นตัวไฮบริดด้วยนะครับประหยัดน้ำมันออปชั่นให้มาคุ้มๆแบบนี้เลยนะครับไฟหน้าจะได้มาเป็นนะครับตัวไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime หล่อๆนะครับแบบสปอร์ตมีมาให้นะครับ ไฟตัดหมอกก็มีให้ครบเลยนะครับสีสันผิวพรรณรถนะครับเป็นสีเทาดำตัดกับสีดำด้านนะครับและก็ฝากระโปรงเดิมๆสีเดิมเลยไม่เคยเคลียร์ด้วยนะครับกระจกนะครับด้านหน้าได้เดิมแท้โตโยต้ามาเป็นแบบเก็บเสียง2ชั้นโลโก้ไฮบริดอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับสวยน่าใช้ดูดีมีสง่าราศีนะครับแม็กเดิมโรงงานยางมิชลินนะครับ แม็กนะครับนี่ของเดิมแท้เลยนะครับลายสวยมากนะครับระบบเบรก ABS ทั้ง4ล้อด้วยนะครับยางปีใหม่นะครับรถก็ใหม่น้อยและบอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปเหมือนได้รถป้ายแดงเลยสภาพสวยจริงคุ้มๆนะครับ ผมรับประกันเรื่องโครงสร้างให้ได้หมดเลยว่าคันนี้ไม่มีชนนะครับไม่มีชนไม่มีประสบอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ รถบ้านมือเดียวใครหาอยู่นะครับนี่เลยคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนครับส่วนกระจกมองข้างนะครับได้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมนะครับพับได้ปรับได้แบบไฟฟ้าได้ทั้ง4ทิศทางนะครับฟิล์มรอบคันนะครับจะได้เป็นฟิล์ม60นะครับติดตั้งมาให้ครบนะครับ สวยน่าใช้นะครับระบบเบรกนะครับทั้ง4ล้อได้เป็น ABS แล้วก็ล้อหน้าดิสล้อหลังก็ดิสเช่นกันนะครับ หลังคานะครับได้สภาพเดิมสไตล์สปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับหลังคานะมีเล่นนูเล่นเว้านะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เสาอากาศจะได้เป็นแบบ shark fin แบบใหม่แล้วนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับบอกเลยว่าบ่งบอกความเป็น Corolla Cross มีโลโก้อยู่ครบแบบนี้เลยนะครับสวยน่าใช้นะครับแจ่มๆแบบนี้โครงสร้างเดิมๆนะครับเดี๋ยวปิดฝาท้ายนิดนึงให้ดูกันนะครับ ผมให้ดูนะว่ารถเนี่ยสภาพเดิมๆนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับนี่ไฟท้ายนะครับเป็นแดงรมดำนะครับไฟท้ายเป็นแดงรมดำนะครับจะมีออกดูดันสู่สปอร์ตหน่อยนะครับตัวนี้นะครับยังโสดยังว่างนะครับรถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกันชนท้ายสภาพเดิมนะครับได้เป็นสีดำด้านแต่กับสีเทาดำนะครับตัวนี้ด้านท้ายประตูท้ายได้เป็นไฟฟ้าสามารถจะกดนะครับจากตรงรีโมทได้เลยนะครับมันเปิดได้แบบนี้นะครับออปชันให้มาค่อนข้างจะคุ้มหรือเป็น kick sensor ก็ได้เช่นกันนะครับเอาเท้าแตะก็เปิดได้นะครับและดูโครงสร้างรถนะครับนี่เดิมๆสภาพเดิมเป็น open arch เรียงสวยธรรมชาตินะครับน็อตเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ ได้เดิมแท้โรงงานนะครับเดิมแท้โรงงานเลยนะครับสปอตเดิมๆนะครับนี่เดิมทุกจุดทุกเม็ดนะครับไล่ให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับเหมือนลูกค้ามาดูเองที่บริษัทนะครับการันตีให้เลยเรื่องคุณภาพเกรด A แน่นอนนะครับ แล้วดูงานด้านในนะครับ มีพรมรองมาให้ครบแบบนี้แล้วนะครับ เป้อยากให้ดูนะครับในเรื่องของโครงสร้างนะครับ ชุดปะยางมีให้ครบนะครับ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ รถไม่มีประสบอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ สภาพสวยจริงนะครับ จริง ๆ เลยนะไม่เอี่ยมยางอะไรไม่มีให้นะจะเป็นชุดปะยางนะครับ มีแม่แรงเครื่องมืออยู่ครบเหมือนกันนะครับ แล้วก็เบาะนะครับ ตรงนี้สามารถจะพับได้นะครับ เบาะนะครับ กดปุ่มนี้ยุบปุ๊บแล้วก็จะพับแปลงหน้าได้เลยนะครับ นี่พับไปได้เลยนะครับ มีราวใส่ของให้ครบเหมือนกันนะครับ ก็มีให้ครบเลยนะครับตรงนี้จะเป็นราว ใส่ของตรงนี้ก็ได้นะครับนี่วางของเห็นไหม นะครับออปชันที่มีนะครับที่ให้มาก็เรียกว่าคุ้มเลยนะครับ ปิดด้านท้ายนิดนึงนะครับ ปิดก่อนนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ โลโก้ไฮบริดอยู่ตรงหลังนะครับ มีกล้องให้ครบเลยนะครับ ปึ๊บสวยจริงนะครับ ใต้ท้องต่างๆนะครับสภาพเดิมช่วงล่างเดิมนะครับ ช่วงล่างนิ่มมากนะครับ บอกเลยคันนี้ขับนิ่มขับดีเสียงเงียบนะครับ เพราะว่าเป็นไฟฟ้านะครับ ใครชอบนะครับนำเทรนเลยเป็นไฟฟ้ากึ่งน้ำมันนะครับ แล้วก็มีตัว Smart Entry นะครับ ก่อนเข้ารถนะครับ มีมาให้เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับ แต่ปุ๊บมันล็อกให้แบบนี้นะครับ แล้วถ้ามือไปใกล้ๆเป็นยังไงนะครับปลดล็อกให้ออโต้เลยนี่คือ Smart Keyless นะครับเป็น Smart Entry นะครับ เข้าใกล้ระยะปุ๊บมันจะปลดล็อกให้ทันทีนะครับ ด้านในนะครับได้เป็นดำแดงนะครับเบาะหนังดำแดงสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ แล้วก็เบาะปรับได้แบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ปรับได้ไฟฟ้า 5 ทิศทางนะครับ ส่วนออปชันตรงกลางที่ได้มาจะเป็นจอนะครับ มีจอนะครับ มีจอให้ครบเลย มีกล้องให้พร้อมนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเป้จะลองนะครับ เหยียบเบรกแล้วก็กด push start ให้ดูนิดหนึ่งนะครับ กดปุ๊บนะครับ ติดแล้วนะครับ ติดแล้วนะ ตอนนี้ใช้แบตเตอรี่อยู่นะครับ ใช้แบตเตอรี่อยู่นะครับ นี่สถานะแล้วแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะครับ ระบบ BSM นะครับไมล์61,655 กิโลเมตรนะครับ พวงมาลัยก็เป็น Full Option นะครับ Full Option มี Cruise Control ให้นะครับ เลือกโหมดต่างๆได้ คราวนี้ผมกดปุ๊บให้ดูนิดนึง FM AM Bluetooth มีให้ครบจอทัชสกรีนนะครับ จอเหมือน Android เลย Bluetooth วิทยุ VR สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ Voice Record เนาะแล้วก็ สั่งงานจากมือถืออะไรเงี้ยได้หมดเลย iPod ต่อมือถือ USB นะครับ เบราว์เซอร์ต่างๆ สามารถอัปเดตตรงนี้ได้เลย ส่วนตรงนี้ตรงกลางนะครับ จะได้เป็นพวก เรียกว่า Air Auto นะครับ Manual ก็ได้นะครับ ปรับได้หมดเหมือนกันนะครับ ส่วนตรงกลางนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น Magnetic Charge หรือ Wireless Charge นะครับเอามือถือวางนะครับ iPhone วางปุ๊บ มันจะชาร์จให้แบบ Magnetic เลยนะครับ ส่วนนะครับ โหมดการขี่จะมี EV Mode ให้นะครับ EV Mode นะครับ แล้วก็ Traction Control โหมด Drive นะครับ จะเป็นโหมดก็คือโหมด Eco โหมด Power นะครับ โหมด Eco ก็คือโหมดประหยัดน้ำมัน โหมด Drive ก็คือนะครับนี่แต่โหมด Power คือโหมดประหยัดน้ำมันไอ้โหมดการใช้ตัวสปอร์ตนี่เองนะครับนี่เห็นไหมเลือกได้เลยนะครับ Eco Normal หรือ Power นะครับ เลือกได้เลยนะครับ3โหมดนะครับ และ EV นะถ้าไฟชาร์จแบตเต็มมันก็สามารถจะใช้ได้นะครับ ส่วนนะครับ ตรงเกียร์นี้ก็เป็นเกียร์ถุงเนาะหุ้มหนังนะครับ อย่างดี ที่วางแก้วน้ำมีมาให้ 2 จุดนะครับ เบรกมือนะครับ จะได้เป็นเหยียบเท้าเหมือนแคมรี่อยู่นะครับ ตรงนี้เลยเห็นไหม นะครับ นี่ก็มีให้ครบอยู่นะครับ ยังไม่ใช่เบรกแบบไฟฟ้านะครับ ออปชันที่ให้มานะก็คุ้มเลยเรียกว่าคุ้มอยู่นะครับ ส่วนจอนะครับจะมีให้ก็คือจะเป็นจอกล้องด้านหน้าบันทึกนะครับ และราคามันก็ 739,000 นะครับผ่อนประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะครับคันนี้เรียกว่าสวยคุ้มเลยนะครับ ครั้งก่อนมาอยู่ 790,000 นะครับ แต่ว่าคันนี้ราคาแค่ 739,000 ราคาถือว่าดีเลยนะครับ ใครได้ไปก็บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ คุ้มเลยนะครับ ราคาถือว่าดีมากนะครับ โอเคนะครับ ไฟตัดหมอกก็ลืมบอกไปว่ามันปรับได้ถึง 3 ระดับนะครับ นี่ไฟตัดหมอกนะครับ ปรับได้3ได้ 5 ระดับนะขออภัยนะครับ ปรับได้ 5 นะครับปุ่มเปิดฝาท้ายมีให้นะครับ โครงสร้างเดิมรับประกัน warranty ให้ด้วยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเป้พาไปดูห้องเครื่องนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ สวยไปดูครับนั่งด้านหลังเห็นไหมสวยจริงนะครับหล่อๆเลยนะครับ เบาะนี่ผมผลักมาอยู่นะ นี่ผลักกลับไปเห็นนะครับ เห็นไหมด้านหลังนั่งได้3คนนะครับ หน้า1คนกับคนขับ1คนเป็น5คนนะครับ สวยน่าใช้จริงๆนะคอร์สคันนี้นะครับเลยว่าใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ 0947894848 ดอกเบี้ยถูกด้วยรีบติดต่อมานะครับ ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ สภาพรถเพิ่งเข้านะครับ นี่ยังไม่ล้างไม่สปาเลยนะครับ ตอนนี้แบตตัดแล้วได้เครื่องทำงานแล้วเรียกว่ามันตัดแล้วเนาะก็ตอนนี้เรียกว่าใช้งานแบตเตอรี่นะครับ ใช้งานแบตเตอรี่นะ นี่ครับ ตรงนี้เลยนะครับ สภาพรถนะครับเป็นไงเครื่องเงียบกริบนะครับ เปิดน้ำมันไม่พอนะครับคานหน้าต่างๆดูครับเดิมนะครับ ความเดิมของเขานะครับ นี่เดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับ สภาพเดิมนะไฟเดิมแท้นะครับไม่โดนเป็นอาร์คสวยๆไม่มีชนนะครับ ลงน็อตเดิมนะครับนี่เดิมๆสภาพเดิมนะครับ เดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ ได้เดิมๆแบบนี้เอาไปใช้งานกันนะครับ ซีลเดิมฝาเดิมนะครับนี่สภาพเดิมนะครับสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบ อยู่ครบ สวยจริงเดิมๆแบบนี้ใครหาอยู่นะครับ Toyota Corolla Cross ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ ที่เบอร์นะ 0947894848 นะครับ Toyota Corolla Cross ปี 20 ไมล์60,000 โลเท่านั้น รถบ้านมือเดียว สภาพป้ายแดงนะครับ ดอกเบี้ย 2 บาทกว่าเท่านั้น และก็มีโปรของแถมให้เพียบให้คุ้มเลยนะครับ ซื้อสดก็ได้จะไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ สนใจโทรมาได้เลย วันนี้นะครับเป้ก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ